เวลาสะท้อน สีไอแสงมาตกกระทบ กับปีกนะคะ สีก็จะเปลี่ยน เนี่ย สีก็จะเป็นสีปีกแมงทับ นี่ สีปีกแมงทับนะคะ อายุ 6 เดือนแล้ว เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะเดินตามไปค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เป็นสีดำแล้ว นี่ก็ ถัดไปนั่นก็เป็นพ่อพันธุ์สีเทานะ รุ่นเดียวกันนะ 6 เดือนค่ะ ถ้าสวยๆแบบนี้เราก็ตัวละ500นะคะ ยังไม่ส่ง ยังไม่รวมค่าขนส่งนะคะ ค่าขนส่งก็อยู่ที่ระยะทางนะแม่แอลอยู่ที่ น้ำพองนะคะ ขอนแก่นนะคะ ถ้ารถมารับก็รถก็จะมารับจาก เขาจะมาจากฝั่งหนองคายนะคะ เขาจะไล่เก็บมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เข้ามาที่ขอนแก่น แล้วก็จะไปแยก จำแนกสายอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ 2 ตัวเลยนะ อยู่ในเฟรมเดียวกันนะคะ 2 ตัวพอดีเลย มายืน ซ้อนกันให้ดูพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เจอสาวแล้วนี่ ทำคอยึกยักยึกยักนี่คือเจอสาวนะคะ นี่ สาวสีขาวๆนี่ค่ะ สาวหม่นๆนี่ นี่ค่ะ พอเปลี่ยนมุมก็จะ มีแสงกระทบหน่อยก็จะเปลี่ยนสีนะ ปีกก็จะเปลี่ยนเป็นแมงทับ เป็นสีแมงทับ ปีกแมงทับนะคะ